สร้างสรรค์โดย My Vacation ดูแลใส่ใจห่วงใยคุณตลอดการเดินทาง
หลวงพ่อครับทำไมมงคลสูตรข้อที่สี่พระพุทธเจ้าถึงบอกให้อยู่ในถิ่นอันสมควรครับ
เมื่อขึ้นบันไดขั้นที่สามแล้วมันก็ขึ้นบันไดขั้นที่สี่
ครับ อืม
มันเกี่ยวกับอาชีพแล้วทีนี้
ในบาลีเนี่ยเขาเขา
ปฏิรูปเทสวาโสจะคือปฏิรูปก็คือเหมาะสม
อ๋อ
สมควร
คำว่าปฏิรูปคือว่าเหมาะสม
เหมาะสมทำให้เหมาะสมคือปฏิรูปทำให้ดี
อืมปฏิรูป
ปเทโสก็คือประเทศประ
โอ้
ประเทศในที่นี้หมายถึงว่าถิ่นที่อยู่
ประเทศ ครับ
ถิ่นที่อยู่เรียกว่าประเทศะหรือประเทศ
คือบ้านก็เรียกประเทศได้แล้วถ้าเกิดในในในบริบทนี้
ได้ได้แล้วก็คือถิ่นที่อยู่ในนี้
อ่า
ถ้าพูดในศัพท์สมัยใหม่
ครับ
เลือกทำเล
โอ้
ธุรกิจบางอย่างเขาเลือกทำเลนะ
ใช่ใช่
ต้องได้ถนนสองเส้นได้หัวมุมอย่างเนี้ย
<chuckles> เออ ใช่
คือทำเลเนี่ยภาษาวัยรุ่นบอกทำเลเป็นต่อแล้ว
อ่า
นั่นคือปฏิรูปประเทศประเทศที่อยู่แล้วเจริญนะ
อืม
มันเกิดความเจริญต่างกัน
คือคล้ายๆอยู่ในสังคมหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่ว่ามันมันเอื้อกับการไปสู่ในสิ่งที่ดีกว่า
ปฏิรูปประเทศคือประเทศที่เหมาะสมเนี่ยนักปราชญ์ท่านให้สังเกตว่าหนึ่ง มีสถานศึกษาไหม
อืม
มีสถานพยาบาลไหม
อ๋อ
การคมนาคมสะดวกไหม
อืม
ผู้คนสัญจรไปมามากไหม
อืม
คนในถิ่นตรงนั้นเน่ยเป็นคนเคารพกฎหมายไหม
โอ้
นะเรียกปฏิรูปประเทศ
โอ้
ประเทศอย่างนี้ไปอยู่แล้วเจริญ
ครับแสดงว่าคือพระพุทธเจ้าเนี่ยคือไม่ไม่ได้ร่วมสมัยนะล้ำสมัยเลยนะ
ล้ำมากด้วยไม่ใช่ล้ำธรรมดาล้ำมากด้วยเพราะนั้นขอให้เราชาวพุทธเนี่ยหรือศาสนาไหนก็ได้คำสอนนี่ไม่ได้สอนเฉพาะคนพุทธนะฮะ
โอ้โห ครับ
สอนคนทั้งโลก
อืม
ถ้าเราไม่มี อะไรมาปิดกั้นเนี่ยควรจะศึกษาแล้วก็ปฏิบัติได้เลย
เอ๊ะหลวงพ่อแล้วอย่างเขาบอกว่าในถิ่นอันควรเนี่ยคือเกี่ยวไหมคนจนไปอยู่ที่แบบหรูหราเกินไปไอ้คนรวยนี่คืออยู่ในกระต๊อบอย่างเงี้ยคือถือว่า
เอ่ออย่างอย่างอย่างนั้นมันก็ผิดธรรมะนะฮะ
อืม
คือไปเบียดเบียนตนเอง
อื
คนมีเงินมีทองแล้วไปเบียดเบียนตนเองไปทำตนให้ลำบาก
ม อืม
คนจนแล้วไปทำตนให้ฟุ้งเฟ้อ
อ่า
นั่นผิดธรรมะ
คือถ้าเกิดทำให้ลำบากเนี่ยตัวเองลำบากนี่ก็ถือว่าเป็นการเบียดเบียนตัวเองเนี่ยก็ก็ผิดแหละอ่า
เบียดเบียนตัวเองละสมมุติว่ามีจะกินแล้วไม่กิน
ครับ
มีจะนุ่งแล้วไม่นุ่งเนี่ย
นะ
ผิดธรรมะแล้ว
เออ
แต่ถ้าไม่มีไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาก็ผิดธรรมะอีก
ครับหลวงพ่อแล้วการที่จะไปอยู่ในถิ่นอันควรเนี่ยแต่ละคนควรจะมีหลักในการดูคะเนวัดนี่ยังไง
อันดับแรกก็ดูอาชีพของตน
อื
อาชีพของตนว่าเหมาะเหมาะกับ
ม
ที่ที่อยู่ยังไง
ครับ
แล้วก็ประการต่อมาที่เกี่ยวพันกับอาชีพ
ครับ
ก็คือ ใกล้บิดามารดาหรือดูแลผู้มีพระคุณหรือการศึกษาของบุตรธิดา
อืม อืม
ขอให้มีองค์ประกอบที่เอื้อ
อา
เอื้อเอื้อตนเอง
อืมแล้วเกี่ยวไหมว่าคือเอื้อกับการที่ว่าเราได้อยู่ใกล้กับศาสนสถานอะไรเงี้ย
ถ้าหากว่าทำได้ก็ ก็ทำแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เป็นข้อจำกัด
แต่ให้ดูเรื่องของอาชีพเราก่อน
อาชีพเราก่อน
อืม
แล้วก็การคมนาคม
อืม
ถิ่นที่อยู่เหมาะสมแต่ที่สำคัญคือคน
ครับ อืม
คนถิ่นที่อยู่นั้นเป็นคนที่เคารพกฎหมายบ้านเมืองไหมเป็นคนมีศีลมีธรรมไหม
อืม หลวงพ่อนี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้จริงเหรอ
ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเลย
โอ้โฮ
พิมพ์คำว่า ปฏิรูปเทสวาโสจะ
ครับ
แล้วก็จะขึ้นมาเลย
อืม
คือสิ่งที่ตรัสไว้เนี่ยเป็นความจริงทั้งหมด
ครับ
แล้วมงคลสูตรนี้ถูกแปลเป็นภาษาต่างๆทั่วโลกมากกว่ายี่สิบภาษา
อืม
แล้วก็ ทุกวันนี้เขา ศึกษาวิจัยแล้ว พบว่าคำสอนพระพุทธเจ้านั้นล้ำสมัยล้ำมากจริงๆ
คนเราถ้าเกิดสมมุติว่าคือมีสามข้อมาแล้วแต่ข้อที่สี่เขาบอกว่า บางทีอยากจะทำงานบางที่เนี่ยหลวงพ่อเลือกไม่ได้คือว่า ไม่อยากจะเป็นคนคอร์รัปชันแต่ต้องไปทำงานในถิ่นที่มันคอร์รัปชันเนี่ย เลือกไม่ได้อะสิ
ก็อย่างนั้นมันก็ปลายทางมันก็จะไม่เจริญมันจะไม่เกิดมงคล
อืม
ก็ในเมื่อมงคลข้ออื่นมันดีแล้วมาข้อนี้ไม่ดี มันก็มงคลมันจะเกิดยากเพราะมันไม่สร้างมงคลนะ
คือหาข้ออ้างไม่ได้ว่างั้น
หาข้ออ้างไม่ได้
อืม
นั่นก็พยายาม
ครับ
ทำสิ่งที่มันจะเกิดมงคล
อืมเข้าใจแล้วหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ